ปวดหัวแล้วก็ปวดหลังนิดนึงคือช่วงกลางคืนอ่ะมันจะปวดขาข้างล่าง
ที่ไปทำบุญอันเนี้ยเจ้ากรรมเขาเยอะหน่อยต้องไปทำสัก300ที่วัดไหนก็ได้ มันจะมีตู้ ชำระหนี้สงฆ์อ่ะ นะไปหยอดเนาะ
ค่ะ
เนี่ยอุทิศให้กับงูอันเนี้ยงูเลย
อ๋อ
งูและก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ
อืม
ดูดิเดินโล่งไหมพี่ เดินดูดิ เบาไหม
ใช่เบา
เบาแล้วนะอย่าลืมรีบไปทำนะ
ค่ะ
300วัดไหนก็ได้
เอาให้ก็ได้
คนนี้เป็นอะไรอ่ะ
ปวดหลัง
เอามา อันนี้ทำ200ก็พอ วัดไหนก็ได้อย่าลืมนะ โทษนะ อ่ะเดินดูที่โล่งไหม
โล่ง
โล่งนะ หายแล้วนะโอเคจะดีลืมทำบุญนะ ว่างแวะมาหานะ